คุณผู้ชมคะช่วงวันหยุดยาวๆแบบนี้นะคะ คงจะดีค่ะถ้าออกไปหาร้านอร่อยๆทานนะคะ ที่ไม่ไกลตัวเมืองมากนักนะคะ วันนี้ค่ะอูเลยขอส่งน้องหวานๆนะคะ ไปหาร้านเด็ดมาให้คุณผู้ชมได้ชิมกันนะคะ ซึ่งวันนี้น้องหวานๆจะพาไปที่ไหนนะคะ ตามน้องเขาไปเลยค่ะ
If you came to make some trouble, bet I
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมหวานหวานขอรับช่วงต่อจากพี่วุ้นเส้นเลยแล้วกันนะคะ คุณผู้ชมคะในช่วงใกล้วันหยุดยาวฉลองเทศกาลปีใหม่แบบนี้นะคะหวานหวานอยากชวนคุณผู้ชม พาครอบครัวนั่งรถออกมานอกเมืองสักนิดนึงค่ะ แต่ว่าไม่ไกลเลยนะคะ แค่ที่ศรีราชาเท่านั้นเอง เพราะว่าที่นี่มีร้านอาหารที่ทั้งอร่อยถูกปาก แล้วก็บรรยากาศดีมากๆมาแนะนำค่ะ และนี่ก็คือแกรนด์ซีไซด์ศรีราชา ถ้าพร้อมแล้วเราเข้าไปกันเลยนะคะ
Make me a double, honey. I
ช่วงร้อยแปดเมนู สนับสนุนโดยโลซ่าพร้อม กับข้าวพร้อมอร่อยง่ายมาก
Novices have expect.
หากคุณมาท่องเที่ยวแถวศรีราชาที่ปลายสุดของแหลมฟาน มีร้านอาหารโดดเด่นตั้งอยู่ค่ะ เป็นบ้านเรือนไทยโบราณสีขาวทรงปั้นหยาสไตล์บังกะโล ยื่นออกไปในอ่าวศรีราชา นั่นแหละค่ะ ร้านแกรนด์ซีไซด์ร้านอาหารไทยซีฟู้ดในบรรยากาศที่ตกแต่งไว้อย่างลงตัว พร้อมเปิดรับลมทะเลอันแสนสบายค่ะ
Downright miss
และตอนนี้นะคะหวานหวานก็อยู่กับคุณสมเจตผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดและสายผลิตภัณฑ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหวานหวานสวัสดีครับท่านผู้ชม
ค่ะขออนุญาตเรียกพี่แล้วกันนะคะพี่สมเจตคะถามนิดนึงค่ะว่าเข้ามาในร้านเนี่ยบรรยากาศแบบเป็นสไตล์บ้านพักตากอากาศสวยมากๆเลย
ครับยินดีครับ
ไม่ทราบว่าเป็นคอนเซปต์ที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่าคะ
จริงๆแล้วบริเวณนี้เป็นตำหนักของท่านเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรี
อื
เจิมแสงชูโต
ม ค่ะ
ซึ่งจริงท่านก็เป็นผู้หนึ่งที่บุกเบิกก่อตั้งเมืองศรีราชาตรงนี้นะฮะจะสังเกตว่าบริเวณที่เราอยู่ตรงนี้ก็เป็นลักษณะเรือนแบบปั้นหยาเป็นสถาปัตยกรรมสมัยรัชกาลที่ห้าซึ่งเรายังคงเอกลักษณ์และความสวยงามทั้งหมดนั้นไว้
ค่ะ
สถานที่จะด้านหน้าเนี่ยจะล้อมด้วยทะเลนะฮะวิวสวยงามมากมองไกลไปถึงเกาะสีชังหรือเกาะขามนะครับแล้วบริเวณข้างตำหนักเนี่ยด้านหลังของผมเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าปลายแหลมฟานก็จะเป็นจุดที่โรแมนติกมุมหนึ่งทุกเย็นเนี่ยจะมองเห็นพระอาทิตย์ตกตรงนั้นสวยงามมากนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ โอ้แสดงว่าช่วงเย็นนี่ต้องคนจองกันเยอะมากๆเลยสิคะ
ครับผมมีงานสัมมนา
ค่ะ
นะฮะงานจัดเลี้ยงหรืองานแต่งงานแล้วก็เรามีบริการ
ค่ะ
จัดเลี้ยงอย่างมืออาชีพโดย เอส แอนด์ พี Caterman
เอาละค่ะมาพูดถึงอาหารกันบ้างนะคะเห็นว่าอาหารที่นี่เป็นอาหารซีฟู้ดแต่ว่าไม่ธรรมดาเลยเป็นยังไงอะคะ
ครับ คือ อันนี้เป็นรสชาติสูตรต้นตำรับของ Grand Seaside ซึ่งรสชาติเนี่ยเราจะทำไม่ไม่จัดมากแต่หมายความว่าถ้าถ้าลูกค้าที่ชอบรสจัดเนี่ยก็สามารถที่จะสั่งได้
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
เราจะเป็นอะไรที่ทานได้สำหรับทุกคนในครอบครัว ผมขอเริ่มจากอาหารทานเล่นนะฮะจานนี้ก็คือ
จานไหนคะ จานนี้
ปลาหมึกทอดพริกเกลือทอดจนกรอบนอกนุ่มใน
School, from swim school.
อื้อหือคุณผู้ชมคะอร่อยมากๆเลยค่ะคือปลาหมึกเนี่ยนะคะรสชาติมันเข้ากับเครื่องปรุงที่เป็นกระเทียมใช่ไหมคะกระเทียมกับพริกกรอบนะคะโอ้โหแบบ
ครับ ครับ
อร่อยมากๆเลย
ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นปูทะเลอบเกลือซึ่งเป็นไฮไลท์ของที่นี่
ค่ะ อื มอย่าบอกว่าปูเป็นปูมากเลยค่ะคุณผู้ชมใหญ่มาก
คือปูนี้เราซื้อจากชาวประมงนะฮะก็เป็นปูสดๆแล้วก็มาอบ
อ๋อ คุณผู้ชมคะยังไงขออนุญาตใช้มือนิดนึงนะคะเพราะว่าเรามาทานอาหารทะเลเนี่ยทานมือนี่มันอร่อยสุดๆเลยค่ะ เนื้อปูสดมากเลยค่ะ
ครับ
สดมากแล้วก็หอมแล้วเขาเหมือนถ้าปูสดเนี่ยเหมือนมันจะมีความหวานในเนื้อปูเองนะคะโดยที่เหมือนเราไม่ต้องไปปรุงอะไรมันเยอะนะคะ
ใช่ครับใช่ใช่ แล้วก็ทานทานง่ายด้วย
ทานง่ายใช่ค่ะเดี๋ยวเรามาที่จานต่อไปกันดีกว่าค่ะตัวนี้เป็นอะไรคะดูน่าทานมากๆค่ะ
ครับ เป็นปลากระพงทอดซอสน้ำปลานะฮะก็
อืม
จะเป็นเมนูที่เราเห็นในร้านซีฟู้ดทั่วไปแต่ของแกรนด์ซีไซด์ก็เนื่องจากเรามีสูตรพิเศษ
อ่าค่ะ
อร่อยแตกต่างแน่นอนนะครับ
แตกต่าง อร่อยมากเลยค่ะคือเขาทอดได้ฟูมาก
ครับ
นะคะแล้วจานนี้ล่ะคะ
จานนี้เป็นกุ้งแม่น้ำเผานะฮะตัวใหญ่แล้วก็เผาบนเตาถ่านมีน้ำจิ้มซีฟู้ดที่จะทานคู่กัน
โอ้ อืมค่ะอยากจะบอกว่ามันกุ้งนี่ถ้าใครที่ชอบทานมันกุ้งนะคะอยากให้กล้องซูมมากเลยว่า
นะครับ
น่าทานมากๆเลยนี่ถ้าจะทานกับข้าวสวยร้อน
ครับ
But then came the lightning out of the blue. She struck at my heart and
ๆเนื้อกุ้งนี่เหมือนย่างสุกกำลังดีเลยนะคะอร่อยมากเลยค่ะแล้วก็เคี้ยวไปนี่แบบนุ่มอะค่ะนุ่มแล้วหวาน
ครับใช่ นอกจากนั้นเราก็ยังมีเมนูไฮไลท์อีกตัวหนึ่งความอร่อยเนี่ยอยู่ในจานหม้อดินใบใบนี้แล้วนะฮะลองลองเปิดดูเลยนะฮะ
เหรอคะ งั้นขอเปิดเลยนะคะ โอเคค่ะ โอ้โห ว้าวน่าทานมากเลยค่ะตัวนี้คือกุ้งอะไรนะคะ
กุ้งอบเกลือครับ
กุ้งอบเกลือเห็นว่าเป็น signature ของที่นี่คือใครมาต้องสั่ง
เป็น signature จานหนึ่งครับ
อันนี้คือจะทานได้ทั้งเปลือกเลยแล้วก็หรือว่าจะแกะก่อนก็ได้ถูกไหมคะ
ใช่ครับ หรือจะไม่ทานเปลือกก็ได้ครับ
Forgot I had a choice. I let you push me
เปลือกไม่แข็งเลยกรุบกรุบพอทานไปแล้วเนี่ยก็คือเคี้ยวได้สบายกลืน
ครับ เพราะเราใช้ใช้กุ้งทะเลมาสำหรับในการทำเมนูจานนี้นะฮะ
อ๋อค่ะความพิเศษคืออยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ด้วยฮะ
อืมแล้วก็ความสดอร่อยมากเลยค่ะ
ครับ มีซีฟู้ดหลายอย่างแล้วและที่ขาดไปได้ก็เป็นพวกต้มยำนะฮะผมมีต้มยำโป๊แตก
ค่ะ ลูกชิ้นปลาใช่ไหมคะ
ลูกชิ้นปลา มีกุ้ง มีปลาหมึก แล้วก็มีหอยแมลงภู่นะฮะ
อ๋อ
You hear my voice, you hear that sound, like
เผ็ดอ่อนๆกำลังดี
ใช่ครับ
คล่องคอมากเลยน้ำซุปอร่อยมากเลยค่ะ
ฮะ ครับ
นะคะ
Get ready, 'cause I've had enough. I see it all, I see it now.
อื ม
I got the eye of the tiger, a fighter, dancing through the fire.
โอ้โหวันนี้นะคะอาหารอร่อยถูกปากแล้วก็บรรยากาศสวยงามแบบนี้นะคะวันวานอยากให้คุณผู้ชมมาสัมผัสด้วยตัวเองมากๆเลยค่ะเดี๋ยวรบกวนพี่สมเจเนี่ยบอกทางคร่าวๆนิดนึงค่ะ
ครับ ก็แกรนด์ซีไซด์เนี่ยไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่ถ้าเราใช้ถนนสุขุมวิทสายเก่าวิ่งมาเรื่อยๆจะเจอโรงเรียนดาราสมุทรปุ๊บเราก็เลี้ยวขวาเข้าไประหว่างทางนี้ก็จะเจอวงเวียน
ค่ะ
เราก็จะวิ่งเลยวงเวียนนิดนึงแล้วตรงไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เราก็สังเกตด้านขวามือเราก็จะเจอป้ายแกรนด์ซีไซด์
อืมมาง่ายมาก ๆ เลยนะคะ คุณผู้ชมคะ นอกจากนี้นะคะ ทางร้านแกรนด์ซีไซด์ก็ยังมีโปรโมชั่นพิเศษมาให้แฟนๆรายการโดยเฉพาะ เรียกได้ว่าเป็นของขวัญต้อนรับเทศกาลปีใหม่เลยนะคะ เพียงโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ สาม แปด สาม สอง สาม แปด ห้า หนึ่ง ภายในวันนี้เท่านั้นนะคะ รับไปเลยส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งสามารถนำส่วนลดนี้มาใช้ได้จนถึงสิ้นเดือนธันวาคมเลยค่ะ และทางรายการของเรานะคะ ก็ขอมอบ gift set จากโรซ่าคุณค่าธรรมชาติให้ด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ต้องขอบคุณทางร้านแกรนด์ซีไซด์มากๆนะคะ
ครับยินดีครับขอบคุณครับ
ต้องขอบคุณน้องหวานๆมากๆเลยนะคะ ที่มาแนะนำร้านเด็ด ๆ ให้คุณผู้ชมในช่วงวันหยุดแบบนี้นะคะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะวางแผนไปเที่ยววันหยุดยาวแบบนี้ที่ไหนคะหวังว่ารายการของเราวันนี้ค่ะคงจะนำสาระดีๆ เรื่องราวดีๆมาฝากกันนะคะ ถ้ามีอะไรอยากจะแนะนำนะคะ ก็ส่งมาได้ที่ หนึ่งศูนย์แปด living at gmail dot com ค่ะ กลับมาเจอกันได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลาเดิมแบบนี้นะคะ วันนี้วุ้นไปก่อนสวัสดีค่ะ